กันครับ
เอาไหม
พร้อมแล้วบ่
พร้อมแล้ว
สวัสดีครับ มื้อนี้เฮาสิไปตีกบกันครับ
ตีกอล์ฟ
โอ้ย อยู่กลางเฮนาผมครับ ตามมาครับ ไปเหยียบเขาเลยพ่อใหญ่
<laughs>
หญ้าท่านได้ตัดด้วยครับนี่ ทางไหนเนาะ อีกน้ำมองเขา แห้งเลยครับพี่น้อง กบมันจะอยู่แถวนี้ล่ะ เด้อ
ถ่ายอยู่พุ่นเด้อ
พูนสิดินขึ้นครับ ผุนทายไปทั้งผุนนะครับพูนหลุมห้องอยู่ผุน ทายยกขึ้นได้ผุน เห็นวะหมุนก็มาบัดเนี่ย อ่า เด้อพี่น้อง พูนตีไปผุน ตีแนวไหนวะ โอ้หมดเทือกเบิ่งทายเบิ่งคนเนี่ย
มึงอย่าพามันตายแดดเลยบักเล็กมันแห้งขี้หอนอยู่น่ะ ค่ายกับค่าย
โอ้หมดเทือก โอ้หมดเทือกแล้ว หมดเทือกวะ
โอ้ยมันต้องเล็กอันนั้นตัว อันนี้มันอันนี้เอาไปตีลงหลุมเล็กๆเออต้องเอาอีกอันนึง
รอ นะ ว่าถือกว่า ไปแล้วไปพอแล้วพอแล้ว เอามา